ต่าย ชุติมาประกาศลั่นจะเป็นครอบครัวส้มตลอดไป ต่าย ชุติมาได้ออกมาเปิดใจว่ามีคนขอแต่งงานแล้วโดยเจ้าตัวบอกว่าเรื่องแผนการแต่งงานในอนาคตคือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะ แพรรี่ถึงกับแซวว่าขอดูแหวนหน่อยค่ะใช่ที่ใส่อยู่ไหมก็คือผู้ชายที่ขอแต่งงาน เมื่อประมาณปีที่แล้วซึ่งฝ่ายชายก็ได้คุกเข่าด้วยแต่ตอนนี้แหวนอยู่ที่นิ้วนางข้างขวาเพราะว่าผิดไซส์เลยต้องใส่ข้างขวาแทนส่วนทิมพิธาเป็นพ่อของลูกที่ดี ล่าสุดต่ายได้ไปออกรายการที่นิกกี้เป็นพิธีกรได้ถามต่ายกลางรายการว่ามีผู้ชายคุกเข่าขอพี่แต่งงานแล้วปีที่แล้วมีผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเราไม่ได้ say yes ตอนนั้นเราบอกให้ดูๆกันไปก่อนคบกันมานานหลายปีตอนนั้นบอกขอดูก่อนถ้าขอแต่งงานก็คือตกลงไปเลยค่ะทุกคน ที่ตอนนั้นไม่ตกลงเพราะไม่แน่ใจอยากจะขอโทษเขารู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์แค่นั้นเองเป็นคนนอกวงการโตกว่าทุกวันนี้เขายังอยู่ในชีวิตเรานะเราอยากขอโทษที่ตอนนั้นงองแงอะไรแบบนี้จะร้องไห้นะต้องแต่งหน้าใหม่นะ ถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวสีส้มไหมต่ายบอกว่ามันก็เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วมันต้องเป็นครอบครัวตลอดไปอยู่แล้วเพราะยังไงเราต้องเจอกันไปจนพี่พิมพ์เรียนจบงานแต่งงานพี่พิมพ์เราก็ต้องไปเป็นประธานกันมันต้องเจอกันตลอดเป็นพ่อแม่ของลูกหลังจากนั้นมีอีกช่วงที่นิกกี้ถามว่าทุกวันนี้ความรักเป็นยังไงบ้างต่ายบอกว่าก็โอเค